อือหือบอลมัน ฉลับตาข่ายมาครับทำให้มันทดกำลังบอลเลยตกสั้นลงครับ
Substitution by Chinese Taipei, number six out, number sixteen in.
ใจนี้ไทเปนะครับเปลี่ยนหมายเลขสิบหกลงมาครับ หมายเลขสิบหกเป็นหลินอี้ครับ สิบห้าต่อเก้าโอ้ยดีนะครับ <laughs> ที่บอลมันเลยออกด้านหลังครับ แม่เกิดไม่เข้าใจกันครับหลินยี่กับทางผู้เล่นตลอดอิสระครับฟันฉาง นี่ครับหลินยี่ครับ ไม่สูงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเท่านั้นครับอายุสิบเจ็ดปี จูเจซิน บอลแรกยกมาครับจีน สามเมตรจากตำแหน่งหนึ่ง ลองได้ครับยกได้บุกแล้วสามเมตรหลังอีซ้าย ได้บุกอีกครั้งหนึ่งครับไชนีสไทเปหัวเสาเฉินยี่เคาะบางมาเซฟได้ครับ ตียาวๆฉลับบล็อกโอ้โหนี่ครับ ความหนักได้ต้องยกให้ทางฝั่งจีนด้วยครับ นี่ครับชายยูลุยชายยูลุยครับ หรือว่าชัยยูรุ่ย ตีไปโดนบล็อกของ อูเว่นสวนครับ บอลแรกยกมาสวยแล้วบอลเร็วครับติดบล็อกแล้วไม่ทันแล้วครับบอลไปลูดตัวของหมายเลขเก้าครับหวังอ้าวเฉียง โอ้ยบันปัญหาของทีมชนิดไทเปวันนี้คือบอลเสิร์ฟครับ พยายามจะเสิร์ฟให้ลึกทำลายเกมรุกของคู่ต่อสู้ครับกลายเป็นว่าเป็น unforced error เองครับ จีนเอาหมายเลขสิบสามลงมานะครับ ดีอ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 ีครับ แทรกบีกลางมาโอ้โหเต็มบล็อกเลยครับ โอ้โห ซุนฮงหยุนครับ นี่ครับซุนฮงหยุน แล้วก็ขอเวลานอก
Time out by China Taipei.
คนบล็อกนี่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าครับ คนตีนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ คนบล็อกเนี่ยอย่างซุนฮกยุนเนี่ยก็ กระโดดบล็อกนี่ที่สามร้อยเซนติเมตรนะครับ คือสูงสุดที่ สามารถ จำได้ครับ แต่ขณะที่จุดตก เมื่อขึ้นตีนะครับที่สามร้อยห้าเซนติเมตรครับ นี่ครับ ผู้เล่นจีนเนี่ย เกมบล็อกเฉลี่ยเหนือกว่าทีมชนิดไทเปนะครับเพราะว่า สถิติเฉลี่ยการบล็อกสูงสุด ของทีมจีนเนี่ยทำได้ที่สองเมตรเก้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ ขณะที่ชนิดไทเปเนี่ยทำได้เพียงแค่สองร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ ต่างกันเกือบสามสิบเซนติเมตรนะครับ หนึ่งไม้บรรทัดโดยประมาณ สิบแปดต่อสิบเอ็ดครับ บอลแรกไม่ดีครับหลียี่ ต้องแก้ก่อนนะครับหลียี่ ฟรีบอลข้ามมาครับจีน ยกบอลแรกมาหลินอี้โอ้ยสวยครับ เข้ามาตีจังหวะฉาบฉวยลูกนี้ได้ดีครับ กัปตันทีมหมายเลขสิบนะครับ หูเวนสวน
Substitution by China, number thirteen out, number nine in.
จีนเอามาเอาหวังเอาเฉียงกลับลงมาครับ
Substitution by Chinese Taipei, number sixteen on, number three in.
เช่นเดียว กับทางชนิดไทเปครับ เอาหมายเลขหกกลับลงมานะครับเฉินปิ้งอยู่ เฉินยี่ครับเสิร์ฟเราไม่มีใครต่อบอลครับแม่ กลายเป็นคะแนนของชนิดไทเปครับ
The first time out by China.
จีนขอเวลานอกนะครับก็ประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งครับวันนี้ครับไฮไลท์คู่สุดท้ายครับไฮไลท์ยิ่งกว่าไฮไลท์ของวันนี้ก็คือเกมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ทีมสาวไทยจะพบกับแชมป์เก่าครับญี่ปุ่นในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งผู้ชนะคู่ไทยกับญี่ปุ่นจะเจอกับผู้ชนะคู่นี้ครับในรอบชิงชนะเลิศส่วนผู้แพ้จะไปชิงอันดับสามครับ <laughs> มีการหยอกกันก่อนเข้าสนามครับ ทางผู้เล่นชนิดไทเปเป็นรองอยู่แล้วครับเล่นให้สนุกที่สุดครับเล่นให้เต็มที่ที่สุด เฉินอี้เสิร์ฟครับให้กับทางชนิดไทเป ยกบอลแรกมาลึกไปนิดนึง สามเมตรครับจากตำแหน่งหนึ่งโอ้โห ตีดีมากเลยครับหยางสู้หมิง นี่ครับนี่คือเด็ก อายุสิบหกปีเท่านั้นนะครับ สิบหกปีนี่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามไปแล้วครับ สิบเก้าต่อสิบสาม บอลแรกขอใช้ได้ครับแล้วบอลเร็วโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นโชคดีที่ตีบอล แบบเรียกว่าปลายปลายมือไปหน่อยครับทำให้บล็อกกันบล็อกไม่ติดครับ หูเป็นสวนครับเมื่อสักครู่นี้ นี่นะครับ หูเป็นสวน สิบสี่ สิบเก้า บอลแรกสวยครับจีนแล้วสั้นหลังเกี่ยวได้อยู่เซฟได้ครับหลินี่อาชนีครับ defense มาครับทางจีน อีกครั้งหนึ่งที่โค้งหลังเกี่ยวได้ครับเฉินอี้คนเดิมสามเมตรโดยเฉินอี้เคาะเบาๆโอ้โหแต่คนทัวร์รองก็สูงครับ หัวเสาลูกนี้ครับติดบล็อกแล้วลงเต็มๆครับโอ้โห แม่จังหวะขึ้นตีของซุนฮกยุนครับ โดนบล็อกคนนี้ครับ จูเชียซินครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ บล็อกหนึ่งร้อยแปดสิบห้าซะแล้วครับ บอลแรก ยกมาครับต้องตีจากโค้งหลังอือหือสะบัดข้อมือ ทำได้ดีมากครับหมายเลขสิบสองกัปตันทีมหยางสู้หมิง
โฟร์โมสต์มัลติเกรนความสุขเต็มกล่อง
ยี่สิบแล้วครับสำหรับทีมสาวจีน
วันนี้เราจะทำ French Hot Cocoa นม
อ่ะสิ่งที่ขณะนี้
ซุนฮงยุน
มากมายจริงๆคือมิจฉาชีพผ่านทางระบบออนไลน์
บอลแรกครับของหลินอี้อาชดี
ค่ะ
ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่ง
แล้วซัด อ่าเป็นกระเตงหลังครับ
อย่างที่บอกไปบางทีมันห้ามกันก็ยังไม่เชื่อกันเลย
โค้งหลังโอ้โหหนักครับเชนี่ยัง defense ได้
ท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้จำได้ไหมมีคุณลุงคนหนึ่ง
เข้ามาตีด้านในซะหน่อยครับติดบล็อกแล้วเรียบร้อยเลยครับโดนบล็อกหมายเลขแปดครับ
เพื่อนบ้านผิดสังเกตแกไปอยู่หน้าตู้
เฉินเจียยี่ครับ
เอที เอ็ม เพราะบอกต้องทำภายในสามทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ห้ามยังไงก็ไม่ฟังจะกดจะกดจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
พยายามเข้ามาบิดตีด้านในครับเฉินปิงอยู่บอลมันไปไม่ถึงหัวเสาเลยครับ
ล่าสุด เมื่อวานนี้ คุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีชื่อสมจิต
เฉินนี่เทเปครับขอเวลานอกครั้งที่สองเอามี challenge นะครับ
ชาวท่าตะเกียบฉะเชิงเทรา กับหลาน ขึ้นโรงพักท่าตะเกียบเข้าพบตำรวจแจ้งความว่าถูกมิจฉาชีพหลอกโอนเงินเข้าบัญชีม้า
เป็นเวลานอกครับเป็นเวลานอก
สูญเงินที่เก็บมาทั้งชีวิต
ดูโค้ชก็พยายาม
สองล้านเก้าแสนบาท
หลินยังชุนครับ
คนร้ายเนี่ยทักเฟซบุ๊ก มาตุนเงิน โดยหลอกอ้างว่าเป็นทหารต่างชาติ
คือต้องบอกว่าบล็อกของจีนเนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับ
ทักเฟซบุ๊กคุณยายเล่นเฟซบุ๊กอายุเจ็ดสิบแปด
แล้วผู้เล่น ของจีนเนี่ย ในหน้าเกมรุกก็ทดแทนกันได้เกือบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหมายเลขหกอย่าง